ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทรงตระหนักถึงคุณค่าของการหนังสือ ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งแหล่งความรู้ที่สำคัญยิ่ง จึงได้พระราชทานพระบรมราโชวาทเกี่ยวกับการอ่านไว้ว่า หนังสือเป็นเสมือนคลังที่รวบรวมเรื่องราว ความรู้ ความคิด วิทยาการทุกด้านทุกอย่าง ซึ่งมนุษย์ได้เรียนรู้ ได้คิดอ่าน และเพียรพยายามบันทึกภาษาไว้ด้วยลายลักษณ์อักษร หนังสือแพร่ไปถึงที่ใด ความรู้ความคิดก็แพร่ไปถึงที่นั่น หนังสือจึงเป็นสิ่งมีค่าและมีประโยชน์ที่จะประมาณมิได้ ในแง่ที่เป็นบ่อเกิดการเรียนรู้ของมนุษย์ ทั้งยังได้พระราชนิพนธ์หนังสือไว้มากมาย นับเป็นอีกหนึ่งในพระเมตตา
ห้องสมุดประชาชนอำเภอกันทรลักษ์ ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินและพิจารณาคัดเลือก ประเภทห้องสมุดประชาชนอำเภอยอดเยี่ยม ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยความยินดียิ่ง
ข้อมูลทั่วไป ห้องสมุดประชาชนอำเภอกันทรลักษ์ ตั้งอยู่ในส่วนราชการอำเภอกันทรลักษ์ ถนนอนันตภักดี ตำบลน้ำอ้อม อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ ลักษณะอาคารชั้นเดียว จัดตั้งขึ้นเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก ให้บริการหนังสือ สื่อสิ่งพิมพ์ และบริการมุมต่างๆ โดยมีนายชนะชาติ เต็งศิริ เป็นผู้อำนวยการ ปัจจุบันมีบรรณารักษ์จำนวน สอง ท่าน ประกอบไปด้วย หนึ่ง นางสาวภัทราภรณ์ ชัยสำโรง บรรณารักษ์ปฏิบัติการ สอง นางสาวสุภาพร เดินขุนทด บรรณารักษ์จ้างเหมา และมีเจ้าหน้าที่งานการศึกษาตลอดชีวิตจำนวน แปด ท่าน จำนวนสมาชิกห้องสมุดประชาชนในปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน สองพันสองร้อยแปดสิบห้า คน มีผู้รับบริการเฉลี่ยวันละ สิบ คนต่อวัน ด้านโครงการ กิจกรรมที่ดำเนินการจัดทั้งภายในและภายนอก ห้องสมุดประชาชนอำเภอกันทรลักษ์ มีทั้งหมด เก้า โครงการ หนึ่ง กิจกรรมบ้านหลังเรียน โดยจัดขึ้นภายในห้องสมุด เพื่อนักเรียน นักศึกษา เด็กและเยาวชนที่ว่างหลังจากเลิกเรียน หรือวันหยุดเรียน ได้ร่วมกิจกรรมที่ส่งเสริมให้เกิดการเรียนรู้ในทางที่สร้างสรรค์ ฝึกการอ่านคล่อง เขียนคล่อง และได้ฝึกทักษะอาชีพต่างๆ สอง กิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์ โดยเป็นการอ่านที่ผู้อ่านสามารถอ่านได้ทุกที่ ทุกเวลา เปรียบเสมือนมีห้องสมุดประจำตัว ด้านที่ หนึ่ง การบริหารจัดการห้องสมุด หนึ่ง ห้องสมุดประชาชนอำเภอกันทรลักษ์ มีวิสัยทัศน์งานห้องสมุด เพื่อส่งเสริมสนับสนุน การอ่านและการเรียนรู้ตลอดชีวิตของประชาชนทั้งภายในและภายนอก โดยมีแผนพัฒนางาน และได้รับการจัดสรรงบประมาณที่สามารถจัดการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ซึ่งมีการรายงานติดตามประเมินผลการจัดกิจกรรมที่เป็นปัจจุบัน สอง ห้องสมุดประชาชนอำเภอกันทรลักษ์ นำระบบเทคโนโลยีในการบริหารจัดการรูปแบบใหม่ เพื่อตอบสนองวิธีการอ่านที่เปลี่ยนแปลงไป การใช้แอปพลิเคชันห้องสมุด การผลิตสื่อส่งเสริมการอ่านออนไลน์ เพื่อเผยแพร่ในเพจ เฟซบุ๊ก ห้องสมุดที่สามารถตอบสนองการเรียนรู้ของผู้รับบริการทุกช่วงวัย และการใช้ระบบเชื่อมโยงบริหารจัดการทรัพยากรสารสนเทศ บริการเพื่ออำนวยความสะดวกของบรรณารักษ์ และผู้มาใช้บริการ สาม การพัฒนาอาคารสถานที่ ห้องสมุดประชาชนอำเภอกันทรลักษ์ จัดให้บริการมุมต่างๆ ที่เน้นความสะดวก สบาย และความสะอาด สบายตา มีบรรยากาศที่เอื้อต่อการรับบริการและการเรียนรู้ ด้วยมุมบริการที่โดดเด่น และน่าสนใจ มีสื่อการเรียนรู้ที่ทันสมัย ตอบโจทย์นักอ่านทุกช่วงวัย เป็นแหล่งเรียนรู้ Co-learning Space พื้นที่การเรียนรู้ที่น่าสนใจ สี่ ด้านบุคลากร บรรณารักษ์ได้มีการพัฒนาตนเอง และเป็นนักพัฒนาซึ่งเข้ารับการอบรมอย่างต่อเนื่อง นำความรู้มาพัฒนาเปลี่ยนแปลงห้องสมุดให้มีความเคลื่อนไหว และเป็นปัจจุบัน พัฒนารูปแบบกิจกรรมให้สอดคล้องกับวิถีชีวิตใหม่ เป็นนักจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ ผลิตสื่อส่งเสริมการอ่าน และมีการจัดกิจกรรมมากมายที่จัดทั้งภายนอกและภายใน มีความพยายามและมุ่งมั่นที่จะพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ปีงบประมาณใน พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับการคัดเลือกให้เป็นห้องสมุดประชาชนยอดเยี่ยมระดับจังหวัดศรีสะเกษ และพัฒนาตนเอง ยังสะสมความรู้และประสบการณ์ สร้างสรรค์ผลงานจนได้รับรางวัลบรรณารักษ์ดีเด่น ระดับจังหวัดศรีสะเกษ ห้า ด้านภาคีเครือข่าย ห้องสมุดประชาชนอำเภอกันทรลักษ์ ได้รับการยอมรับและได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนต่างๆ โดยให้การส่งเสริมสนับสนุนทั้งบุคคลและทรัพยากร เช่น องค์การบริหารส่วนตำบลกระแชง ได้สนับสนุนงบประมาณในการจัดกิจกรรม โครงการ อาสาสมัครส่งเสริมการเรียนรู้สู่ชุมชน และอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน ให้ความร่วมมือในการจัดกิจกรรมต่างๆของห้องสมุดด้วยดีเสมอมา ด้านการยอมรับ ห้องสมุดประชาชนอำเภอกันทรลักษ์ เป็นต้นแบบในการจัดการศึกษาและการเรียนรู้ตลอดชีวิต มีคณะศึกษาดูงานจากหน่วยงานสกรอำเภอเมืองอุบลราชธานี สกรอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ ห้องสมุดได้รับการนิเทศติดตามการดำเนินงานจากสำนักงานสกรจังหวัดศรีสะเกษ และศูนย์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ พร้อมรับฟังความคิดเห็น ข้อเสนอแนะของชุมชน ภาคีเครือข่าย และมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้อยู่เสมอ ด้านที่สอง ผลงานเชิงประจักษ์ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้านการจัดกิจกรรมห้องสมุดประชาชนอำเภอกันทรลักษ์ ได้จัดทำและดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ภายในและภายนอกห้องสมุด โดยกิจกรรมส่งเสริมการอ่านพี่สอนน้องอ่าน บ้านหลังเรียน กิจกรรม โครงการห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด ตามพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เพื่อจัดบริการเคลื่อนที่ให้กับประชาชนนอกสถานที่ และผู้รับบริการสามารถเข้าถึงกิจกรรมที่หลากหลาย กิจกรรม โครงการส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่ เพื่อสนับสนุนงานการศึกษาตามอัธยาศัย จัดให้บริการประชาชนในชุมชน ได้รับการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง กิจกรรมหมุนเวียนสื่อ ส่งเสริมการอ่านสำหรับบ้านหนังสือชุมชน เพื่อให้อาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรม ส่งเสริมการอ่านร่วมกับครูกศน.ตำบล ที่บ้านหนังสือชุมชน โครงการส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่จากพี่สู่น้อง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เพื่อดำเนินการจัดกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่าย และนักเรียนสังกัดศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก สามารถเข้าถึงกิจกรรมที่ห้องสมุดประชาชน ได้จัดให้บริการ ผลงานประสบผลสำเร็จ ห้องสมุดประชาชนอำเภอกันทรลักษ์ ได้ดำเนินโครงการส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่จากพี่สู่น้อง โดยมีการวางแผน ตรวจสอบการดำเนินงานตามแผน มีการปรับปรุงและพัฒนากิจกรรมอย่างต่อเนื่อง เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้รับบริการ โดยมีกลุ่มเป้าหมายระดับกลุ่มนักเรียนชั้นปฐมวัย เป็นการส่งเสริมให้เด็กเกิดการเรียนรู้ในทางสร้างสรรค์ ส่งเสริมการอ่าน การเขียน การฟัง ฝึกทักษะที่ครบทุกด้าน มีการปรับปรุงพัฒนาอย่างต่อเนื่อง จนเกิดการยอมรับของชุมชน ภาคีเครือข่าย และการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ ทางสื่อมวลชน เพื่อให้เกิดความสำเร็จอย่างต่อเนื่อง ห้องสมุดประชาชนอำเภอกันทรลักษ์ ขอขอบพระคุณคณะกรรมการการประเมิน มา ณ โอกาสนี้ ขอบคุณค่ะ